อ่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ เราจะใส่ปัจจัยนะคะ FC วันนี้
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ จ้าที่วัดจ้ะ เราก็ไปเตรียมที่วัดไม่ทันเลย
เออทันทันทัน
นี่ค่ะเราก็จะมาซื้อของร้านนี้นะคะ เป็นประจำนะคะที่เราจะไปวัดนะคะวันนี้ป้าที่บ้านก็ได้ซื้อร้านนี้นะคะหมดไป60 บาทพอใส่เลยนะคะซีเนาะ เนี่ยค่ะป้าดาก็รีบใหญ่แล้วเอา แต่ป้าที่บ้านซื้อเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้ใส่บาตรก็เป็นปัจจัยนะคะเป็นปัจจัยเอาใส่บาตรเนาะ นี่นะสิ วันนี้เรามาวัดห้วยบงนะคะ FC จ๋าเราจะไปเอาเสื่อตรงนั้นมาปูนะคะ
มาถึงวัดกันแล้วนะคะ เอามารู้ เสือเอาศาสตร์มาปู
นี่นะคะ ฮะนี่นะคะ พอแล้วนะคะสี่ผืนเลย ให้มาภาษาจะปูแบบนี้
ยายขายหวาน เราอะ เจ้าอยากได้บ่สา ไปตำเอาเราอะ
ไปตำเอาไหน
ไปตำเอาอยู่บ้านเราแหละ
เดี๋ยว
เราว่าสิตำให้เราอะ
เดี๋ยว อันนี้นะคะ FC เราจะไปเตรียมกับข้าวอยู่ที่โรงครัวต่อนะคะ นะคะ แล้วก็จะเตรียม เมื่อวานเตรียมของไว้มาไม่ได้ ฝนตก โอ้ย
ลึกเนาะ
ข้าวเต็มหม้อเต็มไห
กระดูกกระดูก
เข้าไปได้กินยา กระดูกยา
โอ้ย ไปบ่ได้ค่ะ
กระดูกยา เออ เด้อ ที่คนตายยา ใช้ถังนะ ถังขยะ
จักนี่เขาโทรว่าที่เลยพวก เอาหม้อน่ะมาทอดของหวาน
โอ้ย
นี่นะคะ ก็มาเตรียมก้นครัวนะคะ ก็เตรียม
สามละ
ใส่บาตรใส่นะคะ แล้วก็ของอะไรที่เรามาใส่บาตรเราก็จะมาใส่โตกแบบนี้นะคะ โตกแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะมีรำ มีรำด้วยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็เตรียมนะคะ เตรียมนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ